มันก็อาจจะเกี่ยวกับเกมนะครับเพราะว่าตอนนั้นอยู่ในช่วงแบบเปลี่ยนทีมด้วย ผมนอนไม่หลับเลยครับเป็นช่วงปีใหม่ที่ผมไม่มีความสุขมากเลยครับร่างกายผมมันเหมือนแบบใช้มาหนักแบบคิดมากเป็นโรคแพนิคเป็นโรควิตกกังวล ผมก็ไม่คิดว่าผมจะเป็นนะแต่แบบผมเข้าใจทุกคนแบบมันอาจจะไม่ใช่เรื่องตลกที่แบบทุกคนกำลังจะคิดแบบมันเป็นโรคนี้จริงๆครับ จนแฟนผมก็บอกว่าให้ลองไปหาหมอที่ดูไหม ผมเข้าไปหาหมอครั้งแรก ผมไม่พูดอะไรกับหมอเลยผมร้องไห้อย่างเดียวเลย ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็รักษามาหายเป็นปกติเดี๋ยวทุกคนก็ได้จะได้เห็นใน เอ็ม วี ตื่นเต้นมากนะแบบ ตัดผมเลยตัดผมทรงทรงใหม่เลยตัดมาถ่าย เอ็ม วี นี้เลยแบบเป็นนักแข่งแล้วต้องเราต้องแสดงให้ได้ด้วยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ พี่เดย์อันนี้ผมชอบพี่เดย์ส่วนตัวตอนเขาเดินผ่าน หลังผมนี่แบบโห ผมไม่กล้าทักไม่กล้าหวัดดีอะไรเงี้ยจนแบบพี่นุเขาก็เดินมาคุยกับผมว่าเอ้ยทีมเดี๋ยวถ่ายกับพี่เดย์ได้นะตอนนั้นผมเขินไงผมแล้วครับพี่ใช่งั้นมึงมึงเคยบอกกูไม่ใช่เหรอ ก็ครับครับเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ไปถ่ายรูปกับพี่เดย์ ก็ผมก็อยากจะขอบคุณอย่างแรกเลยคือครอบครัวของผมคือครอบครัวของผม support ผมตลอดตั้งแต่ที่ผมเลือกที่เข้ามาที่มาอยู่เส้นทาง e-sport นี้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณแฟนคลับผมคิดว่าสำสำคัญมากๆนะสำหรับตัวผมนะครับแบบเวลาผมได้อ่านแบบคอมเมนต์เชียร์หรือแบบที่เป็นพลังด้านบวกให้ผมแค่เล็กๆน้อยๆผมก็รู้สึกผมดีใจนะผมมีกำลังใจสู้ เรื่องที่อยากจะบอกนักกีฬา e-sport เลยนะครับน้องๆที่อยากจะเข้ามาเป็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็พูดถึงความจริงเลยนะครับมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับหนึ่งล้านคนอาจจะประสบความสำเร็จแค่สิบคนผมอยากให้ตัดสินใจดีๆครับไม่ใช่แบบทุ่มสุดตัวแล้วแบบน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ผมก็อยากให้โฟกัสเรียนไปก่อนนะครับแล้วก็ ถ้ามันมีโอกาสเกี่ยวกับด้านเกมมาแล้วก็คว้าเอาไว้ถ้าตั้งใจผมคิดว่าสำเร็จแน่นอนครับความพยายามไม่เคยทำร้ายใครครับ
ที่จะพุ่งไปที่จะมุ่งไปยังไม่เคยที่จะอ่อนล้าความรักเป็นพลังที่จะผลักฉันต่อให้ทางเป็นภูเขาที่มันสูงชันฉันจะวิ่งขึ้นไปให้มันเหนือยิ่งกว่าใคร
วอลดัสเอาคือเอาครับ